สวัสดีค่ะ พี่น้องมาอีกแล้วกับช่องน้องเมย์เมย์พาเพชรลำเพลินนะคะ มือนั่นพาไปเบิ่งวอลเลย์บอลแล้วมือนี้สิพามาเบิ่งผู้ชายค่ะ ผู้ชายบ่ค่ะนี่แม่นผู้ชายอยู่บ่ค่ะนี่ ผู้ชายเบิดเหลือแต่กระเทย โอ้คือทรงคือแต่ว่า อ้าเบิด ก็กรรมการคือบ่ใส่เสียแน่กรรมการน่ะ ปาโท หัวหน้าน้อยตัวนี้หัวหน้าน้อยตัวนี้ ไอ้หนุ่มเบอร์เจ็ด อ้าว โอ้คือมาพงเออขามเคยมา <laughs> ขามเซยวะขามเซย ว่า เล่นมาสู่เขาจาดเอาจีนัน ฮะเล่นมาสู่เขาจาดเอาบ่ ว้ายอย่างนี้ เอาสิเอาสิ โอ้ยว่าเก็บตีนจีเนาะ แสดงว่ามันดันแล้วเนาะ มันเป็นตีนเนี่ย ให้บอกน้ำ มาบอกน้ำ เฮ้ยเฮ้ย เออเออไปเลย โอ้ อยากอายได้ว่าจิ เฮ้ยเออ อืม
หันมาดิแม่เมียงหันหันหันมานี่
เอ้า
สิบสี่แล้ว ผู้ใดก็เตะได้เสียบดีเลย
อะไรพ่อ
หันไป
หันไฟ โอ้อันนี้ทีมอันนี้ทีมทีมล้อเข่าเลยบ่นี่ค่ะล้อเข่าจีค่ะนี่ อันนี้ล้อเสียบเลยบ่นี่โอ้ยเขามาให้ในเกมอยู่ <laughs> ปาด เมี่ยงยกขาบ่ล่ะพระเอกเมี่ยงยกขาบ่ล่ะ เมี่ยงยกขาบ่ เออเออเออทรงคือแต่เนาะ บ่คืออยู่ในเกมเนี่ยครับ เรียบร้อยโอ้เป็นไงวะผู้จอล่อเขาบ่จอคักแท้วะ ผู้จอคักจอเนี่ยแท้ เอาเหรอเอาคนละทีมมานี่ โอ้ คนละทีมคนละทีม
เอาเจ็ดนะครับเจ็ดนะเจ็ดเจ็ดแต้มไหล
เออเรียบร้อย โอ้ยนายแต่คนแก่เสียเนี่ยละเว้ย ปรับแสงก่อนปรับแสงก่อนเออแจ้งเราบ้านี่ พี่น้องเกมนี้เขาเบิ่งอย่างอื่นไปก่อนเกมนี้เขาเบิ่งอย่างอื่นไปก่อน เพราะมันซุ่มเสียงซะเหลือเกินเสียงอะนะจันซะเหลือเกิน อ่าเดี๋ยวเบิ่งถุงช่อแดงกูมักแต่นี่ละวะ กูมักแต่ถุงช่อแดงนี่ละ โอ้ยว่ะ โอ้ยกขาขึ้นมาเนาะพระเอกเนาะ ยกขามันขึ้นเด้อ
โอ้
โอ้นี่คือโฉมหน้าผู้แพ้นะครับ
แพ้ แพ้แต่กีฬาคนบ่แพ้
เต้ แมนอยู่บ่ แมนอยู่บ่นี่โน่ แบบงงๆเนาะ แบบแบบงงๆเนาะ เอาปลัดมาเป็นกรรมการที่รอบนี้
สวัสดีครับแม่นครับผมได้แชมป์สมัยหนึ่งแล้วครับ
พี่น้องพี่น้องอย่าตกใจเลยค่ะอันว่าปลัดมานี่คือฉายาของนางนะคะฉายานะคะ
สายาแต่ ทำอิฐเลยครับแต่อยู่บ้านผมครับ
เออฉายาของนางนะคะ
ไม่เป็นกรรมการครับแทนไอ้ทันครับ
มันก็เลยมันก็เลย ติดปากนะคะปลัดมานี่นะคะ เออโอ้ส่งคือเหรอวะ โอ้ โอ้ซามาเบลเตะเตะน้ำมูอยู่อ่ะ เตะเป็นอยู่อ่ะ
นี่บักมันบ่เป็น
นี่
คือปเตะปากเขาได้
เออ
เขากรรมการนั่นเตี้ยมันต้องยืนละซอ
เออกรรมการนะแต่ต้องยืนรักเขาเด้
สาม
เอาใหญ่เอาเบิ่งทีมนี่ใหญ่เอาเบิ่งทีมนี่พี่น้อง ไปเลยไปเลย
ลูกตะกร้อส่วนอะไรก็ลบกูนี่ เออนี่ว่าลูกตะกร้อส่วนซื่อ
ลูกเดียวเกม
ๆมันเป็นบุคลิก
หกสามนี่หกนี่สาม
เอาอีหลีติอยู่นี่
ว้ายหกสามเราเลยค่ะ
ยังนี่นับแต้มกูอีหลี
อิหยังนี่
ปลัดธนู
ประชาชน
มองไปอ่ะไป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 
ฮะ
กีฬาผู้สูงอายุ
ยาผู้สูงอายุ
แต่ละคนหนึ่งชุดตะกร้อสิลก
ว่าหาว่าเราถู อุ้ยอุ้ย โบ เป่าเป่าเอานะ โอ้นายอยู่
มาเนี่ยเจ้า
ใส่เสียแล้วไปใส่เสียเลย
ตัวตึง
เออใส่เสียจะเข้าใส่เสียจะเข้า
ศูนย์ศูนย์ ฮึเอาแล้วครับนายน้อย เสียฟังไอ้เจ้าของเดียว
เสียปากกันเลย ยืนใกล้ว่าไรตีต่อพลัดมายืนใกล้ว่าไรเลยพลัดมา
ปากเกี่ยวกันจีเลยกลับก่อน
เอา ยังนี่ โอ้
เอาได้การนี่ตลาด
ปาดทีมนี่แชมป์สองสมัยตัวนี้แม่ โอ้แชมป์สองสมัยแล้วตัวเนี้ยโอ้ตัวธรรมดาแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ลูกฟุกอ่ะ โอ้เรียบร้อยเลยวะ เท่าไหร่แล้วนี่ เรียบร้อยโอ้ แพ้ทีมพระเอกอ่ะโอ้
ผมไงผมเป็นแบมโดนยืน
โอ้แพ้ทีมพระเอกพะนะ ลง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 ไปลง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาอยู่
อ้าว จ่ายแล้ว อันนี้อันนี้คือแพ้คัดออกนะครับโอ้ยทีมเสียมของเรา มาแล้วไฟเรามาแล้วนะครับ โอ้ โอ้ยพระเอกจะไหนจะเอาขี้โพรับมานี่แม่เนาะ จะไหนจะเอาขี้โพรับ เมียนเยอะ นี่หนูพลังงานเก็บบอลแล้วล่าสุด โน้ย เอ้ยลูกสวยนะพระเอกเออมอบลูกสวยๆสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะเอาป้าดพระเอกมะม่วงสวยแท้พี่น้องเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝาก อันนี้เอาบรรเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ้งนะคะ อันสนามอ่าตะกร้อนี่เพิ่งเฮ็ดมื้อนี้ไม่ไม่หมาดๆนะคะ พี่น้องคะอันนี้คือเจิมสนามตะกร้อใหม่เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้นะคะ โอ๊ยมามวนก็มูเถอะเนาะกองเชียร์แล้วก็มาศูนย์แท้ เฮ้ยเออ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  โอ้ ต้องมาเจออย่างแบบนี้ เอา ฝากพี่น้องไว้เท่านี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ